สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำแขนเสื้อนะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาว หัวแขนรูดนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีการตัด แล้วก็แทรกผ้าในระหว่างที่ ทำการตัดผ้านะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานแขนออกมาก่อนนะคะ แล้วก็กำหนดความยาวตามต้องการ ปลายแขน วัดพอดี แล้วก็บวกเพิ่มไปสักสี่เซนติเมตร ในจุดของหัวแขนนะคะ ให้วัดลงมา สิบหกเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ สิบหกเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเป็นความยาวแขนนะคะ หมายถึงความยาวของแขนที่จะตัดค่ะ ชิ้นนี้คือชิ้นหน้านะคะ ทางด้านซ้ายมือคือชิ้นหน้าค่ะ ด้านขวามือคือชิ้นหลัง ชิ้นหลังให้วัดออกมาหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของ แขนเสื้อชิ้นหน้า เราก็จะทำเป็น เส้นๆเหมือนกันค่ะ วัดออกไป วัดออกไปช่องละสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นค่ะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะได้ประมาณแปดช่องนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ เราก็จะตัดนะคะ ตัด แล้วก็ ตัดจาก ด้านล่างขึ้นไปด้านบน โดยที่ไว้เหลือไว้นิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดู วิธีการตัดกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตัดนะคะ ตัดเส้นนี้ก่อนนะคะ เส้นที่วัดลงมา จากหัวแขน สิบหกเซนติเมตรนะคะ ให้ตัด ตัดเลยเส้นด้านหน้าไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ตัดเป็นริ้วๆเลยค่ะ เหลือไว้นิดหนึ่งนะคะ เวลาวางผ้า ก็แยกออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่วางผ้านะคะ เมื่อวางผ้านะคะ เวลาแยกกระดาษนะคะ ก็ให้แยกลงในผ้าได้เลยค่ะ ช่องละสองเซน สองเซนครึ่ง สามเซนบ้าง ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวแขนก็เผื่อเย็บไว้หนึ่งเซนติเมตร ข้างรักแร้สองเซนติเมตร และก็ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ให้ไปเย็บรูดสองครั้งนะคะ ที่หัวแขนก็เย็บรูดตรงหัวแขนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เมื่อรูดทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาประกบกันนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดติดไว้ นี่คือส่วนด้านในนะคะ แล้วก็เย็บ แล้วก็นำไปโพงให้เรียบร้อย ส่วนด้านนอกก็จะได้เป็นลักษณะเป็นแขนข้างบนก็ รูดนิดหนึ่ง ด้านล่างก็จะรูด เมื่อนำมาต่อกันนะคะ อาจจะสองด้านอาจจะไม่เท่ากัน เหลืออยู่นิดหน่อย ก็ให้ตกแต่งตัดออกในส่วนที่เหลือออกไปนะคะ ที่ด้านบนแขนนะคะ ให้วาดแขนใหม่นะคะ เมื่อประกอบเป็นแขนเสร็จนะคะ ริมแขนก็เย็บเรียบร้อย ในส่วนของที่รูดอะค่ะ ด้านที่มีรูดเยอะๆ จะอยู่ด้านหน้าของแขนค่ะ สวยเลยค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ